เนี่ยกินยาตัวเนี้ยสัก ห้าวันเจ็ดวันเนี่ยมันจะออกอาการปวดตรงนู้นปวดตรงนี้ ปวดกระดูกไปหมดอ่ะ ต้นคอปวดขาปวดอะไรเงี้ย กินไปสักเจ็ดวันเข้าสัก เบาค่อยชั่ว ไม่เจ็บไม่ปวดเลยเนี่ยกินสบาย ไม่เมื่อยแล้ว กินแล้วรู้สึกเดี๋ยวนี้รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวเบา
ป้าได้กินยาตัวเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นมากๆเลย มือที่มันบวมเนี่ยมันหายหมดเลยเจ้า ตอนนี้กำลังกินชุดที่สามนะเจ้า
แล้วก็กูเตือนนี่ป้าปวด
ปวดตอนติดกินใหม่ๆนะสองสามวันปวด แล้วก็มันจะดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้รู้สึกสบายมากเจ้า
อืม เจ้า แล้วก็เดี๋ยวนี้นิ้วมือป้าโชว์หน่อยเจ้า เดี๋ยวนี้มือมันบวมนักแล้วเนาะ
เจ้า นิ้วมือแบบบวมแล้วเจ้า
แต่ก่อนมันบวมเลยเนาะอย่างกับลูกจีนนี่เนาะ
เจ้า มือนี่เก่าไม่น่าเหรียญห้าออกหมดเลยเดี๋ยวนี้อย่าดำทิ้งกันเนี่ยเอามาแต่เหรียญห้าเหรียญสิบก็ได้เออเหรียญบาทก็ยังได้เลย
เออเนาะ แอะเนาะสบายมากเนาะ อ่า <laughs> สุดยอดเนาะยาสมุนไพรเจ้า
สุดยอดเจ้า
ขอบคุณเจ้าประตูน
เจ้า